เป็นภาพที่เฉลยออกมาแล้ว เป็นเรื่องที่เฉลยออกมาแล้วนะคะ หลังจากที่คลิปที่แล้วคุณย่าได้รายงานไป เรื่องพ่อจ๋าออกมาโพสต์เดือด มีอะไรเกี่ยวพันกับอีหล่าน้อยเนี่ย แต่ที่จริงน้องไม่ได้รู้เรื่องอะไร แต่เป็นผู้ใหญ่ ผู้หลักผู้ใหญ่ของอีหล่า ผู้ให้กำเนิดของอีหล่า ตอนนี้โซเชียลกำลังเดือดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น FC ไม่ว่าจะเป็นบุคลากรผู้ที่ใกล้ชิดพ่อจ๋า หลังจากที่มีโพสต์เฉลยออกมาแล้ว โพสต์จากผู้ใช้ที่ชื่อว่าชนัด ซึ่งคือพ่อแท้ๆ ของอีหล่า ภาพที่พากันสร้างกับความจริงที่เห็นมันเริ่มสิบ่ตรงกันแท้นอ คิดนำแม่กับลูก คำนี้คำเดียวค่ะพี่น้องค่ะ มันเป็นคำที่กว้างแล้วก็คิดลบอย่างแฮง ซึ่งในคอมเมนต์ที่คุณย่าได้รายงานไปแล้ว พ่อจ๋าบอกว่าอีหล่าน้อยคิดลบได้ผู้ใด ก็หมายถึงคนนี้แหละค่ะ หลายคน สี่ห้ายักษ์ใหญ่ของบุคลากรหัวหน้าขั้นผู้นำของหน่วยงานของเสียงวิหคได้ออกมาเดินเคลื่อนไหวทันทีนะคะ หลังจากที่พ่อจ๋าโพสต์ตรงนี้ แล้วก็หลายๆ คนเห็น หลายๆ คนแชร์ หลังจากที่โพสต์ตรงนี้เสร็จแล้ว ย่านุก็ได้แชร์โพสต์โพสต์หนึ่งนะคะ ขอแชร์นะ จากใจแม่ผู้ให้กำเนิด อันนี้จากเฟซบุ๊กที่ชื่อว่าอ้อยๆ นะคะ เป็นแม่ของอีหล่าน้อย ออกมาเลยว่า จากใจนะ ทำเป็นพ่อที่ดีให้ได้ก่อน มึงใช้คำว่าพ่อได้ประหยัดมาก ชั่วซ้ำชั่วซากเนาะ เกิดมาเป็นคน คุณย่าขออ่านเป็นภาษาลาว เพราะว่ามันเป็นคำ โทษคนอื่นยกเว้นตัวเอง สันดานเสียจนมื้อตายละคนแบบนี้ คนที่ร้ายกับลูกคือคล้า ไม่ใช่คนอื่น คนที่ทำร้ายลูกไม่ใช่คนอื่น คนดีๆ ที่ไหนเขาคิดจะทำแบบ สุดยอดมาจากใจ อันนี้เป็นโพสต์จากคนที่ชื่อว่าอ้อยๆ ซึ่งเป็นแม่อ้อยของอีหล่าน้อยนะ แต่บอสนุเพิ่นแชร์ออกมา ซึ่งก็สมควรแชร์ล่ะค่ะ แล้วก็ลุงโต้งก็บอกว่า อย่าลืมว่าวันนี้ได้เพราะอะไร อย่าลืมว่ามีวันนี้ได้เพราะอะไร และเพราะใคร สกุณาพรมาไกลขนาดนี้ไม่ง่ายเลย คิดดีๆ นะครับ คนที่เขาสร้าง คนขึ้นมาให้เป็นดาว เป็นดาวเป็นเดือน คนที่เขาสร้างคนให้มาเป็นดาวเป็นเดือน เขาทุ่มเทมากๆ นะครับ กำลังใจให้พ่อจ๋าผู้สร้างคน อันนี้จากลุงโต้งล็อตแรกนะคะ ล็อตที่สอง ลุงโต้งแชร์โพสต์ของพ่อจ๋าแล้วก็บอกว่า อย่าลืมจุดที่ทำให้ตัวเองเติบโต มีอยู่มีกินมีชื่อเสียง มีตัวอย่างให้เห็นมากมาย จงเรียนรู้เรื่องดีและเรื่องดีเรื่องไม่ดีเถอะครับ อันนี้เป็นลุงโต้งเคลื่อนไหวนะคะ FC นี่บ่ต้องห่วง FC นี่คอมเมนต์ เข้ามาคอมเมนต์เดือดกันแล้วกันค่ะ และอีกโพสต์หนึ่งของญานุนะคะ พ่อผู้ให้กำเนิดก่อนจะโพสต์อะไรคิดให้รอบคอบก่อนค่ะ อย่าเห็นแก่เงิน ยามที่ลูกกับแม่ลำบาก เคยคิดหรือเปล่าช่วงที่แม่ลำพูดตอนลูกป่วย ลูกโทรหาแม่แท้ๆ แม่ยังไม่ให้เงินลูกไปหาหมอเลย ยังไปยืมเงินขับรถวิน คนขับวินเลย ตอนนี้มีพ่อจ๋าเอามาสร้างเอามาปั้น ทำไมไม่ดีใจกับลูก อย่าเห็นแก่เงิน ตาบอดเกินไปนะคะ FC เขาติดตามตั้งแต่วันแรกที่พ่อจ๋าไปรับลูกที่ป่ามันมา โอ้โห FC นี่บ่ต้องห่วงนะคะ โอ้ FC นี่สนั่นปั่นพืดเลยพี่น้องค่ะ คือเยอะมาก เยอะมาก อยู่ดีๆ อยู่ดีๆ ก็ดีอยู่แล้ว ก่อนจะโพสต์อะไร อันนี้สำหรับ FC นะคะ คิดให้มันดีก่อน อย่ามาว่าพงศกร อย่ามาว่าย่านุนะคะ เห็นโพสต์แล้วเดือดแทน ว่าจะไม่พูดแล้ว เดี๋ยวยาว คือทุกคนทุกคนเดือดเลย เดือดเลยนะคะ และอีกคน ใช่ค่ะ การอยู่การกินแต่ก่อนเคยกินอยู่แบบไหน แตกต่างกับตอนนี้ ย้อนกลับไปมองอดีตดีๆ นะ ค่อยมาว่า พ่อจ๋าเคยสอนว่าอย่าลืมรากเหง้าตัวเอง อย่าลืมตัวเองว่ามาจากไหน เดี๋ยวมีอีกนะคะ มีอีก มีอีก โอ้ เยอะ เยอะแยะเลย เยอะแยะมากมายเลย คือผู้ใดก็เดือด ตอนนี้เดือดไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะคะ หลายๆ คน แต่โพสต์ที่พ่ออีหล่าโพสต์อะ เพิ่นลบไปแล้ว แต่คนแคปทัน ไวแฮง พ่อจ๋าก็น่าจะแคปทัน แต่พ่อจ๋าไม่ได้เอาออกมาโพสต์ แต่ FC เอาออกมา แล้วก็แม่อ้อยเขาก็แชร์ ก็โพสต์ แล้วก็ญานุก็ได้แชร์ มันทั่ว มันว่อนทั่วเน็ตแล้วนะคะ ตอนนี้ โอ้ยเนาะ ยามลูกบ่มีกิน มาให้ลูกกิน บ่มีมาให้ลูกกินตลอดอยู่ติ บ่แม่นพ่อจ๋าเขาติ ลูกค่อยมีกินมีใช้ อยากได้กินหยังก็ได้กิน คิดดีๆ แน่แม้ คนเป็นพ่อแท้ๆ อันนี้ก็คอมเมนต์ คือทุกอย่าง คุณย่าเชื่อว่าตอนเนี้ย มหาโคตรละทัวร์ไปลงแล้ว ที่บ้านพ่ออีหล่า สงสัยอยากกลับไปอยู่ สงสัยอยากกลับไปอยู่อย่างเดิม มาสงสารเด็กน้อยผู้ที่มีผู้ใหญ่มากๆ ได้แล้ว อยากได้อีก ให้นึกถึงวันที่เจ้าจิ้มแจ่วปลาแดกแน่เด้อจ้า โอ้โห โอ้โห เพราะว่า โอ้โห เยอะมากค่ะ เยอะมาก อย่าลืมวันที่เราฉุดขึ้นมาจากหลุม อย่าลืมว่าเรามีอยู่มีกินทุกวันนี้ได้เพราะอะไร เพราะใคร รู้จักพงศกรมา 4 ปี เขาเป็นผู้สร้าง เขาเป็นผู้ให้ เป็นผู้เสียสละ สร้างเงิน สร้างงาน สร้างชื่อเสียงให้ทุกคน ทุกคนเซฟพ่อจ๋า ทุกคนเลยเซฟพ่อจ๋า ไม่ว่าจะเป็นระดับที่ให้เฮาฮู้จักก็คือทุกคน ทุกคนในวงก่อนสิโพสต์อีหยังเขามาถามผู้อยู่ใกล้ชิดซะก่อนแม้ว่ามันคือเป็นยังไง คนที่สิไปคอมเมนต์ที่ส่วนมากก็หน่อยนะคะ คนสิคอมเมนต์น่ะลบๆ ให้พ่อจ๋า วันนี้ต้องพ่อจ๋าคือถูกเซฟมากที่สุด เพราะพ่อจ๋าเฮ็ดดีในสายตาของ บ่ว่าในสายตา ความจริงพ่อจ๋าเฮ็ดดีมาตลอด อาจจะไม่ถูกใจคน อาจจะสิบ่ทันใจคน แต่ผู้เฮ็ดกับผู้แนมมันบ่คือกัน อันนี้ก็เซฟพ่อจ๋าเหมือนกันนะคะ คนที่ แต่ตอนนี้ก็น่าสิไปลงเรียบร้อยแล้วค่ะทัวร์ ก็ขอให้ทุกอย่างคลี่คลาย ถ้าทำอะไรผิดก็ออกมาขอโทษ FC ถ้าไม่ออกมาเรื่องนี้สิยาวอยู่ ถ้าไม่ออกมาเคลื่อนไหวอะไร อย่านิ่งนะคะ พ่อของอีหล่า อย่านิ่งนะคะ ออกมาแล้วก็ขอโทษพ่อจ๋า ขอโทษทุกอย่างที่ทำไปได้เลย สงสารพ่อจ๋ากับอีหล่าน้อยอย่างแฮงเลย